สวัสดีค่ะ พาพ่อแม่เที่ยววันนี้ เรามาเที่ยวกันที่วัดไตรสามัคคี อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษกันค่ะ ที่เรามองเห็นในตอนนี้คือทางเข้าวัดค่ะ ดูสวยงามตระการตาไปด้วยต้นซากุระปลอมและโคมไฟญี่ปุ่นที่ประดับประดาอยู่ภายในวัดค่ะ มองไปไกลๆเราจะมองเห็นกับฆ้องใบใหญ่ที่ตั้งอยู่นะคะ นี่เลยค่ะ ใหญ่มากเลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาเราจะพบกับรูปปั้นพญานาคหลายตนค่ะ ซึ่งที่นี่เน้นการใช้สีขาวทำให้เรารู้สึกเหมือนเราอยู่ในเมืองสวรรค์ค่ะ มองดูรอบๆจะเห็นว่าการก่อสร้างเป็นรูปแบบที่สวยงามตระการตาทีเดียวเลยค่ะ โดยรอบเกาะนาคจะล้อมรอบไปด้วยผืนน้ำสีเขียวมรกต สวยงามแปลกตาเป็นอย่างมาก ซึ่งเชื่อกันว่าใครมาก็ต้องชอบ และถ่ายภาพเก็บไว้อย่างแน่นอนค่ะ สิ่งที่พลาดไม่ได้สำหรับคุณแม่นะคะ ก็คือการโยนเหรียญลงในบาตร ไม่ว่าแม่จะไปเห็นที่ไหน แม่ก็มักจะโยนเหรียญลงไปในบาตรเพื่อเสี่ยงทายค่ะ
สายตาไม่ดี
เดี๋ยวจะให้คุณพ่อคุณแม่พาเราไปดูบริเวณวัดกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง มีอะไรให้เราสักการะบูชาหรือทำบุญกันบ้าง ไปเลยค่ะ ตอนนี้คุณแม่กับคุณพ่อก็ได้มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนเพื่อสักการะบูชาพระพุทธรูปที่อยู่หน้าศาลาของหน้าวัดนะคะ ตามมาด้วยการบูชาท้าวเวสสุวรรณที่อยู่บริเวณใต้ต้นจามจุรีบริเวณหน้าวัดกันค่ะ เสร็จแล้วคุณแม่ก็ได้มาขอพรจากหลวงพ่อก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านกันค่ะ สำหรับใครที่ plan ว่าจะมาเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษอย่าลืมมาเที่ยวที่วัดไตรสามัคคีอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะคะ สำหรับใครที่มี plan ว่าจะมาเที่ยวในจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ทางเราก็ขอแนะนำเลยค่ะ วัดไตรสามัคคีอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษถือเป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่เกิดขึ้นในจังหวัดศรีสะเกษไม่ว่าจะเป็นสายสักการะ สายมู สายถ่ายรูป ห้ามพลาดกันเลยนะคะ แล้วพบกันที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ